ท่ามกลางผืนดินที่ชุ่มชื้น ใต้ใบไม้ร่วงและเศษดินผุพัง มีบางสิ่งบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอย่างเงียบงัน มันไม่ส่งเสียง ไม่เร่งรีบ แต่ทุกการเคลื่อนไหวของมัน หมายถึงความตายของเหยื่อที่อยู่เบื้องหน้า นี่คือหนอนหัวค้อน สัตว์หน้าตาประหลาดที่ดูเหมือนหลุดมาจากภาพยนตร์ไซไฟ แต่แท้จริงแล้ว มันคือนักล่าผู้ไร้ปราณีแห่งโลกใต้ดิน ด้วยลำตัวยาวยืดหยุ่น รูปร่างแบนราบ และหัวที่แผ่กว้างคล้ายใบค้อน มันจึงได้ชื่อว่าหนอนหัวค้อน และในวิดีโอนี้เรากำลังเห็นมันกำลังกำจัดเหยื่อที่มันโปรดปรานที่สุด คือหอยทาก หอยทากอาจดูเชื่องช้า แต่ก็ไม่ใช่เหยื่อที่จัดการได้ง่ายๆ ทว่าหนอนหัวค้อนมีอาวุธลับที่น่าสะพรึง มันจะพ่นเมือกพิษที่มีเอนไซม์ย่อยสลายเนื้อเยื่อออกมาคลุมเหยื่อ แล้วค่อยๆดูดกินร่างกายของหอยทากที่ถูกย่อยแบบสดๆ มันไม่เคี้ยว ไม่กลืน ไม่ฉีก แต่มันย่อยเหยื่อจากภายนอก แล้วดูดเข้าไปทีละน้อย นี่คือการล่าแบบไร้เสียง แต่เปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพ และแม้มันจะดูไม่อันตรายต่อมนุษย์ แต่ในระบบนิเวศ การขยายพันธุ์ของมันในบางพื้นที่กำลังสร้างความกังวล เพราะมันกำลังกำจัดหอยทากท้องถิ่นไปจนหมด และรบกวนความสมดุลของธรรมชาติ หนอนหัวค้อนคือเครื่องเตือนใจว่าแม้แต่สิ่งมีชีวิตตัวเล็กที่สุดก็อาจเป็นนักล่าที่น่ากลัวที่สุดในโลกที่เราไม่เคยสังเกต